อย่าสิเฮ็ดจั่งซี้เด้อครับพี่น้อง เส้นทางเขาสวนกวางนะครับ ตัดไปอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ เป็นทางลัด ทางขึ้นเขาครับ โอ้ ขึ้นเขาอีหลีพี่น้อง บ่มีทางดีๆ แล่นเลย มีแต่ทางขี้ดินกับทางขี้หิน คันผู้ใดบ่เคยมาอย่ามาเด้อครับ ผมอยากลองนี่เป็นจั่งซี้แหละ คนอยากลอง ย้านก็ย้านครับ ขี่มาผู้เดียว ค่ำแล้วนี่ อาจจะประมาณ 30-40 โลนะครับ ที่มีแต่ป่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเจอฮอดไม้ล้มทับถนน โอ้ยเนาะ <laughs> บ่มีคลื่นนะครับนี่ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ ตามที่พี่น้องเห็นเลยครับ หลุมอยู่จั่งซี้แหละครับ ความเร็วขี่ได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้บ่ได้เชื่อ GPS นะครับผม แต่ว่าอยากมา อยากลองขี่ในป่าเบิ่ง ป่าอีหลี โอ้ บ่คิดว่าสิป่าปานนี้ โอ้ ตาย ตาย เป็นตาย้าน <laughs> มื้อนี้นำเสนอคำว่า เป็นตาย้าน <laughs> โอ้ บุกป่าฝ่าดงแฮงนะครับ ถ้ารถกระบะต่ำก็น่าจะมาบ่ได้นะครับ เพราะว่านี่ทางเป็นหิน ไม่ใช่ดินนะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินที่ หินภูเขาที่เพิ่นเกรดนะครับ เป็นทางรถเกรดแล่นอย่างเดียวนะครับ เหมือนบุกป่าฝ่าดงเลย ช่วงล่างผมคือสิโดนย่ำยีหนักเลย เอือก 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 เพิ่งเปลี่ยนมาเอง ก็หวังว่าอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ สิสามารถออกจากป่าได้นะครับ ถ้าออกจากป่าบ่ได้ภายใน 1 ชั่วโมงนี่มืดนะครับ อันตรายแฮง แดดก็เริ่มอ่อนๆ ลงเรื่อยๆ แล้ว ความน่ากลัวมันก็สิเริ่มหลายมาเรื่อยๆ <laughs> บ่เป็นหยังครับ เส้นทางที่เราเลือกเอง ลองย่างไปเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ผมว่าสิถึงหนองบัวลำภูภายในบ่เกิน 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง เอ้ย 4 โมงครึ่งนะครับ 16.38 ไปแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตขับรถต่อแล้ว ทางขึ้นเขาอีกแล้วนะครับ